ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงเห็ดนะจ้า นี่จ้าเห็ดแช่แข็งของเฮาที่เก็บมาไว้นะจ้า ลืมหั่นอันลืมให้พ่อแม่พี่น้องเบิงก่อนจ้ะมันเป็นดอกงามๆเลยจ้ะ หั่นเสร็จแล้วจังคืดพ่อนี่ หั่นละจ้ะนี่ได้กะละมังหนึ่ง เครื่องของเฮากะ พริกตะไคร้จ้ะ ที่สิเอาไว้ใส่เพิ่น อันนี้เป็น หอมแดงจ้ะหอมแดง ใส่หอมแดงน้ำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เราจะแกงหม้อใหญ่หม้อยักษ์เลยจ้ะวันนี้ มีผัก อีตูน้ำจ้ามือนี้เป็นผักอีตูจ้ะนี่ ได้ผักอีตูมาสองห่อใหญ่ๆกะละมังหนึ่งจ้ะผักอีตูกับหัวหอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกงง่ายๆสไตล์ฝรั่งฝั่งโขงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็มีบวบ บวบฝรั่งของเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันนี้บวบฝรั่งนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยจ้า นี่จ้าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะอร่อยแค่ไหนแกงเห็ดผึ้งหวานของเราจ้า จ้าหม้อ เราใส่น้ำใหม่นั่นไปแล้วเด้อจ้ะ นี่เป็นน้ำยานางของเฮาจ้ะเครื่องหม้อละ น้ำยานางสอง สามกอง น้ำยานางสามกองจ้ะเฮาใส่เป็นกองเด้อจ้ะน้ำยานางเป็น กองเป็นนั่นนั่น บ่ได้ น้ำยานางสดดอกจ้ะ หม้อใหญ่เลยจ้าวันนี้หม้อใหญ่หม้อยักษ์เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จะแกงไปทำบุญนะคะวันนี้ทำ หม้อใหญ่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามา ทำแกงเห็ดไปวัดไปทำบุญด้วยกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าน้ำหม้อน้ำเฮาฮ้อนแล้วเฮากะ เอาเกลือลงไปก่อนเลยจ้าก่อนอื่น เกลือลงไปจ้ะ เฮาใส่หลายเพราะว่าเฮาเฮ็ดหม้อใหญ่จ้ะหม้อยักษ์เลยวันนี้ เกลือลงไป ที่เตรียมไว้ตะไคร้กับพริกลงไปเลยจ้ะตะไคร้กับพริกลงไป หม้อฮ้อนแล้วเฮาก็เอาลงไปเลยจ้ะตะไคร้พริก ลงไปเลย หอมแดงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอมแดงที่เฮาเตรียมไว้ เทลงไปเลยจ้ะหอมแดงก็ลงไปเลย จ้ะ เฮาก็สิต้มไปเรื่อยๆจนหม้อเดือดคักๆก่อนจักหน่อยสักพักหนึ่งนะคะเฮาก่อนสิมาเอาอัน นั่นลงเอาเห็ดลงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หม้อฮ้อนแล้วก็ ชูรสลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าชูรสลงไป รสดีลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า รสดีลงไป ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้าเด้อจ้ะเด้อน้ำปลาร้าของเรา จ้ะน้ำปลาร้าลงไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกงอัน เห็ดเฮาต้องใส่น้ำปลาร้าจ้ะจังแซ่บ ปลาร้าลงไปเลย นี่ ปรุงซะก่อนเฮาก่อนสิเอาเห็ดลงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปรุงให้รสชาติหอมก่อน เห็นบ่ หม้อกระเดือดขึ้นมาแล้ว หม้อเดือดหม้อร้อนแล้วเอา เห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ มือล้างแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามือล้างแล้วจ้า สะอาดเรียบร้อยจ้ะเห็ดลงไปเลยเห็ดที่เฮาหั่นไว้จ้ะ แกงเห็ดไปทำบุญด้วยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ หม้อบักใหญ่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเมื่อกี้นี้น้ำน้ำยุกอัน เกือบครึ่งพอเอาเห็ดใส่ละเต็มหม้ออ่างยางเลยจ้ะ หม้อยักษ์เลยพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไม่ได้ใส่บวบอีกจ้ะ เราจะต้มเห็ดนานๆจักหน่อยก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเราก่อนสิใส่บวบลงไปกับผัก เราจะต้มเห็ดให้มันนานที่สุดก่อนจ้ะ สูตรฝรั่งฝั่งโขงเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเกือบ ล้นหม้อจ้ะ เอาบวบใส่เอาผักใส่ล้นหม้อพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพูน่ะ มาเด้อจ้ามากินแกงเห็ดหม้อใหญ่ด้วยกัน แกงไปทำบุญจ้ะไป กินอยู่บุญน้ำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปเอาบุญน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดหม้อใหญ่ ไปเอาบุญ <laughs> สมกับไปเอาบุญอีหลีเนาะจ้ะ หม้อใหญ่หม้อยักษ์เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทำหม้อใหญ่ก็ได้บุญใหญ่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หม้อใหญ่หม้อยักษ์ก็ได้บุญใหญ่บุญยักษ์แบบนี้จ้ะ นี่ทิ้งไว้ให้มันเดือดให้มันฮ้อนต่อไปเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาดูกันต่อไปนะคะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หม้อเฮาก็ฮ้อน สุก ไปหลายละจ้ะนี่ ยังบ่คักจ้ะ <laughs> เอาบวบลงไปจ้ะบวบที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ นี่ลงไปเลย ต้มมาอันกระโดนเติบแล้วจ้ะเห็ดเอา บวบลงไป เต็มหม้อเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้เหลือผักอีกจ้ะ เหลือผักอีตูกับอันต้นหอมจ้ะ นี่ เต็มหม้ออ่างยางซ้ำบาทนี่ ป้าสิคนได้บ่ ว่าแม่นเฮ็ด พอดี นี่พอดีล้นนี่จ้ะ เอาห้องพอดีแต่ล้นนี่ โอ้ปาติโทพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ อืม คนให้บวบมันลงไปข้างล่างจ้ะ ให้บวบสุก คนให้บวบลงไปข้างล่างจะได้สุกสุก บวบสุกแล้วเราก็สิมาเอาก่อนสิเอาผักใส่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ให้บวบมันสุกก่อน บวบสุกแล้วเราก็สิมาใส่ผักใส่อันนั้นน้ำก้นทีหลังจ้ะทิ้งไว้นี่จ้ะทิ้งไว้ให้อัน เพิ่นเดือดอีกสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะพุ่นน่ะเดือดแล้วเด้อจ้ะสุกละพุ่นน่ะ หม้อเฮาเดือดดวกดักดวกดักแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ อืม สะอ่อนคักพุ่นน่ะ โอ้ มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มากินแกงเห็ดตามไปกินอยู่บ้านบุญพุ่นเด้อจ้าเฮือนบุญพุ่นเด้อพุ่นน่ะ อืม ตาสะอ่อนคักจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮาสิเอาใบแมงลักลงเลยจ้ะผักอีตู ผักอีตูกับต้นหอมจ้ะลงไปเลยโอ้ผักอีตูเฮาก็ได้ โชคดีเข้าไปอัน ในปารีส ได้ผักอีตูงามๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะผักอีตูงามๆแบกมาเลยสอง ห่อใหญ่ๆ พอดีนี่แหละเขาห้องพอดีล้น กดลงไปเลยจ้ะกดลงไป กดลงไปให้เพิ่นสุกจ้ะเพิ่นล้น หอมหอมจ้ะหอมผักอีตูบ้านเฮาหอมคักพุ่นน่ะ หอมใบผักอีตูแห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็ดกะหวานเฮามาใส่หัวหอมใส่อันผักอีตูลงไปสุดยอดเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิงโอ้มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคนก่อนจ้ะคนให้เพิ่นลงไปข้างล่างจักหน่อยหนึ่งอืมบ่แซ่บเป็นไปบ่ได้ละนี่ สุดยอดปานนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพาพ่อแม่พี่น้องมา แกงเห็ดหม้อใหญ่ไปวัดด้วยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปทำบุญนะจ๊ะทำบุญบ่แม่นทำอยู่วัดดอกจ้ะทำอยู่บ้านนั่นคนไทยนี่แหละจ้ะเดี๋ยววันหน้าจะพาไปดูนะจ๊ะว่าการทำบุญอยู่ฝรั่งเศสต่างแดนบ้านเมืองเฮาเป็นจังใดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแกงเห็ดหม้อใหญ่ของเราจะไปทำบุญกันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่าวันๆฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรอยู่ที่ไหน รอติดตามดูนะคะว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวไหนมั่งนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ วันนี้ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ